ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ท่านประธานของสโมสรออกฟอร์ดชาวไทยครับยืนยันพร้อมปล่อยตัวเบนเดวิสช่วยช้างศึกยู ยี่สิบสาม ปีลุยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกแม้ไม่ตรงกับฟีฟ่าเดย์ก็ตามครับและในขณะที่ทางด้านคุณสัมฤทธิ์ธนการจนสุดประธานสโมสรของออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมในศึกลีกวันของอังกฤษครับยืนยันพร้อมปล่อยตัวเบนเดวิสกองกลางของทีมไปช่วยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีลุยชิงแชมป์รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียครับแม้ช่วงดังกล่าวจะไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ก็ตามครับและในขณะที่ทางด้านบิ๊กเสือครับเปิดเผยว่าได้รับการติดต่อจากคุณแป้งนนท์พรำร่ำซำผู้จัดการทีมของทีมชาติไทยที่โทรมาขอตัวทางด้านเบนเดวิสไปช่วยช้างศึกอยู่ ยี่สิบสาม ปีครับในก่อนที่ล่าสุดทางด้านคุณประธานครับได้ตอบตกลงเป็นชีพแล้วครับหลังชี้แจงว่าไม่มีเหตุผลใดที่จะปฏิเสธเพราะผลประโยชน์ของชาติสำคัญที่สุดครับและสำหรับทางด้านเบนเดวิสวัย ยี่สิบ ปีครับเพิ่งย้ายมาจากฟูลแลมมาอยู่กับทางด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดเพื่อโอกาสสอดสอดแทรกขึ้นสู่ชุดใหญ่ให้ได้ครับก่อนหน้านี้ครับเขาเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่สร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายในชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครับและในขณะที่ทางด้านทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอยู่ในกลุ่ม เจ ครับร่วมกับมาเลเซีย สปป.ลาวและมองโกเลียเจ้าภาพครับซึ่งมีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ครับในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมทีมชาติไทยจะพบกับเจ้าภาพอย่างมองโกเลียในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมทีมชาติไทยจะพบกับทางด้านสปป.ลาวในนัดสุดท้ายวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมทีมชาติไทยจะพบกับมาเลเซียครับ ในขณะที่กุนซือของเดอะแรบบิทครับลั่นคว้าแชมป์รายการนี้สร้างความมั่นใจก่อนเจอฉลามชลครับโดยที่ขณะทางด้านโอริโอวิทมันหัวหน้าผู้ฝึกสอนของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเปิดรังเกมเฉือนชนะสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกทางด้านไดกินแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับโดยที่ทางด้านกุนซือชาวออสเตรเลียครับเผยว่าเกมนี้ถือเป็นเกมที่ยากครึ่งแรกเราค่อนข้างอึดอัดแต่พอครึ่งหลังเราสามารถสร้างโอกาสได้ครับเราเคลื่อนไหวที่บอลได้เร็วขึ้นและเราจบสกอร์ได้สำเร็จซึ่งการคว้าแชมป์ถือว่าเราทำทำได้ตามเป้าหมายของเราครับและทั้งนี้ครับชัยชนะในเกมนี้จะทำให้เรามีแรงฮึดพร้อมกับสร้างความมั่นใจในเกมสุดสัปดาห์นี้ครับส่วนที่ขณะเจ้าเรียวมัตสึมุระครับสามารถเล่นได้ตามแผนที่ให้ไปครับขอเป็นผู้เล่นที่ดีมีคุณภาพและหวังว่าจะพัฒนาได้อีกพร้อมกันนี้ครับหวังว่าชัยชนะในเกมนี้จะสร้างความสุขให้แฟนคลับของเราเสียดายที่เข้าชมเกมไม่ได้แต่หวังว่าเราจะได้พบกันเร็วๆนี้ครับโดยที่ขนาดสำหรับโปรแกรมศึกไฮลักซ์วีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดแรกของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดจะพบกับชลบุรี เอฟ ซี ณ สนามชลบุรีสเตเดียมในวันที่ห้ากันยายนนี้ครับ ในขณะที่ทางด้านโอเวสรูเวนครับทีมในศึกทางด้านโปรลีกของเบลเยียมครับต้นสังกัดของเจ้าตองกวินธรรมสัจนันท์นายด่านชาวไทยบรรลุข้อตกลงยืมตัวทางด้านอเล็กลูนาซันนายด่านดีกรีทีมชาติไอร์แลนด์จากอาร์เซนอลจนจบฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยครับทำให้โอกาสในลุ้นลงเล่นของเจ้าตองแทบจะหมดลงทันทีครับโดยที่ขนาดมือกาววัย ยี่สิบหก ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ได้ลงเฝ้าเสาให้กับอาร์เซนอลรวมทุกรายการ หก นัด ยูโรปาลีก สี่ นัด พรีเมียร์ลีก หนึ่ง นัด และลีกคัพ หนึ่ง นัดครับ ก่อนที่ล่าสุดจะตัดสินใจ ย้ายยืมตัวมาเฝ้าเสาในถิ่น King Power แอตเดนริดจนจบฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาดครับโดยที่ขณะทั้งนี้ครับคาดว่าทางด้านอเล็กลูนาซันจะเข้ามาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งของทีมกับทางด้านลาฟาเอลโลโมครับในด่านชาวทางด้านเวเนซิอุสเอราที่ลงเล่นในเกมลีกไปทุกนัดโดยเสียประตูไปแล้วสิบสามลูกส่วนสถานการณ์ของทางด้านโอเอสลูเวนในลีกล่าสุดไม่ค่อยดีนักครับลงแข่งไปได้หกนัดหลังอันดับสิบเจ็ดของรองบ๊วยตารางในโซนตกชั้นครับโดยที่ส่วนในรายของทางด้านกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ในด่านชาวไทยในฤดูกาลนี้ยังไม่มีชื่อลงเล่นในเกมลีกแม้แต่นัดเดียวเลยครับได้ลงเล่นแค่เกมบนเครื่องเท่านั้นทำให้โอกาสการลงเล่นเหลือน้อยเข้าไปอีกครับจากการมาของทางด้าน อาร์ เอ็กซ์ ลูโนซันครับ ในขณะที่ทางด้านธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกลับมาเลยครับโดยที่ทางด้านจิ้งจอกอยู่ ยี่สิบเอ็ด ปีหรือเลสเตอร์ซิตี้ครับลงประเดิมสนามรายการทางด้าน อี เอฟ เอ โทฟี่ไฟแพ้ทางด้านฟีวูดหนึ่งประตูต่อสี่ครับโดยที่ขนาดเลสเตอร์ซิตี้อยู่ ยี่สิบเอ็ด ปีครับลงแข่งขันฟุตบอลรายการนี้ครับทางด้านปาป้าจอนโทฟี่ครับรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม G โซนเหนือนัดแรกพ่ายต่อทางด้านฟีวูดทาวจากทีมจากทางด้านลีกลีกวันไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับโดยที่ขนาดเกมนี้ครับทางด้านเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับมิดฟิลด์ทีมชาติไทยที่เพิ่งหายจากการบาดเจ็บได้รับโอกาสในการลงสนามไปแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด นาทีครับก่อนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกให้กับทางด้านวิทอาเวลลงมาแทนครับและสำหรับโปรแกรมในนัดต่อไปในรายการทางด้านปาป้าจอโทฟี่ของเลสเตอร์ซิตี้ต้องบุกไปเยือนทางด้านแอคคริงตันในวันอังคารที่ ห้า ตุลาคมนี้ครับ โดยในขณะที่ทางด้านสมาคมครับเตรียมมอบเงินสนับสนุนงวดแรกให้กับทุกทีมแบบให้เปล่าฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับโดยที่ขณะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้แจ้งกำหนดการรับมอบเงินสนับสนุนแบบให้เปล่าให้กับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพทุกระดับงวดที่หนึ่งประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับโดยในขณะที่ทางสมาคมครับชี้แจงวิธีการรับเงินสนับสนุนพร้อมให้ติดต่อและส่งเอกสารไปยังที่ทำการของสมาคมครับซึ่งหากหลักฐานถูกต้องครบถ้วนทางสมาคมจะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีนิติบุคคลของสโมสรครับและสำหรับขั้นตอนการรับเงินสนับสนุนแบบให้เปล่างวดที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งของฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการเลขไทยลีกหนึ่งรีโวไทยลีกได้รับสาม สามล้านบาทครับในครั้งที่สองอีกสองจำนวนอีกสองล้านบาทรายการที่สองในไทยลีกสองครับ เอ็ม ร้อยสิบ แชมเปี้ยนชิพจะได้รับ ห้าแสน บาทครั้งที่สองอีกจำนวน ห้าแสน บาทครับและไทยลีกสามครับมังกรฟ้าครับได้รับ สองหมื่นห้าแสน บาทครับ ในขณะที่ทางด้านทัพเดอะแรบบิทครับได้เฮนะครับเมื่อได้ใช้สนามลีโอสเตเดียมรับมือราชบุรีครับโดยหลังจากที่ทางด้านศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคครับมีมติผ่อนคลายมาตรการต่างๆในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่สีแดงเข้มครับโดยจะเริ่มใช้ในวันที่หนึ่งกันยายนซึ่งมาตรการดังกล่าวควบคุมถึงการเปิดใช้สนามกีฬาและสวนสาธารณะประเภทกลางแจ้งหรือสนามกีฬาในร่มที่เป็นโล่งครับอากาศถ่ายเทสะดวกไม่มีระบบปรับอากาศสามารถใช้งานการเล่นและพร้อมในการแข่งขันกีฬาได้แบบไม่มีผู้ชมครับและในขณะที่ล่าสุดกับทางด้านบริษัทไทยลีกจำกัดครับได้ตอบรับมาตรการดังกล่าวและอนุญาตให้สโมสรที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือเข้มงวดหรือพื้นที่สีแดงเข้มกลับมาใช้สนามรังเหย้าของตัวเองได้ครับแต่ยังต้องจัดการแข่งขันแบบไม่มีผู้ชมเข้าสนามทั้งนี้ครับให้มีจำนวนจำกัดผู้เข้าร่วมกิจกรรมและไม่มีการรวมกลุ่มกันครับโดยผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดทำให้สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดเตรียมกลับมาใช้สนามรังเหย้าลีโอสเตเดียมในเกมไฮรักวีโวไทยลีก สองพั พันยี่สิบเอ็ด นัดที่สอง ที่จะพบกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในวันศุกร์ที่ สิบ กันยายนนี้ครับก่อนหน้านี้ครับทางด้านต้องย้ายไปเตะที่สนามพิเชยสเตเดียมจังหวัดหนองบัวลำพูครับในขณะที่เกมไฮรักวีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดเปิดฤดูกาลที่สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดมีโปรแกรมบุกไปเยือนชลบุรี เอฟ ซี ครับซึ่งจากเดิมต้องไปแข่งขันที่สนามกีฬาจังหวัดตราดแต่จากมาตรการดังกล่าวครับทำให้สโมสรชลบุรี เอฟ ซี เต็มกลับมาใช้สนามรังเหย้าของตัวเองสนามชลบุรีสเตเดียมในเกมที่จะพบกับเดอะแรบบิทเช่นกันครับ ในขณะที่ทางด้านเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับทำสถิติของสโมสรคว้าแชมป์ไทยแลนด์ใช่ไหมครับเป็นสมัยแรกหลังเอาชนะทางด้านกวางโซมาไปสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและทางด้านควันหลงของศึกฟุตบอลไทยแลนด์แชมป์คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด แชมป์ชนแชมป์ก่อนเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ครับวันพุธที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาครับผลปรากฏว่าทางด้านเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ เอาชนะกวางโซมาไปสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์ฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอคัพ สองพันยี่สิบ ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงประตูชัยในนาทีที่แปดสิบเจ็ดของเจ้าเลียวมัตสึมุระแห่งญี่ปุ่นที่ย้ายมาจากเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับและในขณะที่ทำเนียบแชมป์ไทยแลนด์แชมป์คัพห้าหนครับมีทั้งหมดทั้งนี้ครับครั้งที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แชมป์ทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดลงแชมป์สุโขทัย เอฟ ซี ผลชนะเมืองทองยูไนเต็ดห้าประตูต่อศูนย์ครับครั้งที่สองครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับแชมป์คือทางด้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดลงแชมป์คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผลงานก็คือทางด้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดชนะไปจุดโทษแปดประตูต่อเจ็ดเสมอในเวลาสองประตูต่อสองครับครั้งที่สามในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับแชมป์ก็คือทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรองแชมป์คือสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดผลงานก็คือบุรีรัมย์ชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับครั้งที่สี่ก็คือทางด้านแชมป์อย่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดลงแชมป์การท่าเรือสี่ผลงานก็คือเชียงรายชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับครั้งที่ห้าครับ สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับแชมป์ บีจี ปทุมยูไนเต็ดรองแชมป์ก็คือสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดผลงานก็คือ บีจี ปทุมยูไนเต็ดชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ